So,
โอ เค
whose turn is it to find more fuel?
Cat Min ชีวิตเหมือนว่าง วันนี้
Not me. Last time you guys almost drove off without me.
เกมซอมบี้ เอาละเลิกพูดแล้วเรา จะลุยกัน
I have a better idea. We can settle down here.
แล้ว เกมนี้ก็เกมเก่า แต่ว่ามันดี <laughs> เกมเก่าเราเริ่มมาแล้วก็จะ เราก็จะมาแชร์เทคนิค
You need a place to sleep at night.
กันเลยแล้วนะ เริ่มจากการที่
Maybe something isolated?
เอาของไปฝากเพื่อน เนื่องจากรถเราน้ำมันหมด น้ำมันมันหมด เราก็ต้องเริ่มจากไอ้นี่แหละ โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มมาก็จะมีจุดให้เรา ชมวิว วันนี้ ก็มาสอนเทคนิคการเริ่มต้น นะ เริ่มต้นเลยสำหรับใครเก่งแล้วก็ไปเล่นโหมดยากเลยอันนี้เป็นโหมด standard ก็คือ สบายสบาย ไม่เครียด นะ
That's enough looking around for now.
โอเค อะไรไป วันนี้ก็จะมา สอนเทคนิคการ เอาชีวิตรอด แบบ ไม่ต้องคิดมาก <laughs> สิ่งที่เราต้องมีก็แค่การกด C เพื่อ ลบ นี่แหละเทคนิคเดียวเลย เทคนิคเดียวอาวุธไม่ต้องแค่ ลบ <laughs> เอาละเดี๋ยว ต้องไป จุดอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมาอธิบายเพิ่มแล้วกันนะ ถ้าถามว่าเอ้ยทำไมเอาเกมเก่ามาเล่นก็บอกเลยว่ามันเป็นเกมเก่าที่มันอัปเดตอะ <laughs> มันอัปเดตแบบ เฮ้ย ไม่เหมือน อันเก่าที่เคยเล่นมานี่หว่า <laughs> นั่นแหละมันอัปเดต
Okay,
ระบบให้มันอันนี้ขึ้นอะ
got this under control.
ไม่
Locked up tight.
ปีน เข้าไป ฮัลโหลฮัลโหลซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้นี่แหละเทคนิคคือการหลบแล้วเราก็จะ ไปข้างหลังแล้วก็อึ๊บ โอ้โห เห็นไหมเราไม่จำเป็นต้องใช้ อาวุธ ประชิดด้วยซ้ำเราสามารถจัดการได้ง่ายๆด้วยการ หลบมุด ทำการมุดแล้วเราก็ อาโชเดะ แบบสบาย และนี่ก็คือเทคนิคที่ทำให้เราสามารถใช้ตัวละครแค่ตัวเดียวในการ อ้าว มาจากไหนวะ เทคนิคง่ายๆ ตัวเดียวก็เสียวได้
A little elbow grease and this could be home.
เรียกว่า one man army
Cranks are gone, so it's time for us to claim this place and move in.
เราใช้แค่ตัวเดียวพอ
I'm totally on board with that.
เราไปไหนมาไหนตัวเดียวก็พอแล้ว แล้วก็เก็บแต้มไปเยอะๆ ไม่ใช่อะไรนะ ไว้เปิดเอา โพสเอาของไปเก็บ
First priority has to be gathering materials. We'll need them to improve this place.
แต่ว่ามันอัปเดตใหม่มันทำให้เราใช้แต้มได้ยากขึ้นอะ เพราะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยแต้มมันแบบเหลือแบบ เอ้ยไม่รู้จะเอาแต้มไปทำอะไรแล้วอะ <laughs> โอเค ตอนนี้เราจะไปพิกัดต่อไปภารกิจให้ทำอะไร ช่างมันเราซ่อมก่อน อันนี้เป็นโมเดลบ้านที่แบบ บ้านเริ่มต้นทุกหลังเป็นงี้หมดแหละ ให้มาสี่ สามช่อง สามช่องด้านนอก แล้วก็มีห้องนอนให้อันนึง แล้วก็เวลาสร้างตัวละครเนี่ย แนะนำเลยนะ แนะนำให้ตัวนี้ที่มีความสามารถคอมพิวเตอร์ เพราะมันจะช่วยให้เรายึดจุดเอาท์โพสต์ได้เยอะมาก เฮ้ย ทำไมตัวละครมันเดินตามมา เควสเหรอ เควสใช่ไหม เควสแหละ
See y'all later.
แต่เราไม่มีรถนะ
Hopefully.
เราต้องไปหารถก่อน แล้วเมื่อกี้ออกมาก็ลืมเอาของไปเก็บ แล้วก็นี่ อันนี้คืออัปเดต ตอนแรกมันจะใส่ได้แค่แบบ อาวุธประชิ อาวุธใส่ได้แค่2สล็อตอะ ตอนนี้มันก็มีเพิ่มสล็อตปืนพกเข้ามาด้วย แล้วก็ปืนหลังอีก2กระบอก แล้วก็สล็อตอาวุธประชิด มันว้าว เลย สรุปเมื่อกี้ไม่มีใครตามมาใช่ไหม
Oh, this again.
โอ้กระเป๋า ก็ดี
Fabulous.
ถ้าเป็นเมื่อก่อนคือเรา เมื่อก่อนเด็กอะ เอาเป็นว่ามันอัปเดตไปเยอะละ จนมีอะไรเยอะแยะเลยอะ ปกติเราจะได้แต้มจากการที่เราแบบว่าหาของมาแล้วก็เอาไปใส่ที่บ้านใช่ไหม
Finally, something to I'm getting there.
แต่รอบนี้คือมันไม่ใช่ รอบนี้คือเราแค่
Wow, that wasn't so hard.
ต้องทำการค้าน่ะ มันเปิดโอกาสให้เราได้เล่นหลายๆแบบ
I need a break.
I need a break เด็กๆจะพลาไม่ได้เธอพักไม่ได้เธอเป็น เจ้าอาณานิคม เยี่ยม เอาละต่อไปก็เอาของไปฝาก ฝากให้หมดเลย เพราะไม่ได้ใช้ และแผนต่อไป ทำไมมันอันนี้ไม่ได้วะ คน อ๋อ เราเอาคนไปอันนี้นี่ นี่เลย สาเหตุหลักที่ทำให้ คนไม่ตายสักที เพราะว่า
I'm glad we've already got a start on building this base up into something real.
เอา เวลาไป อัปเกรด ศูนย์การแพทย์นี่แหละ มันเลยทำให้คนตายยาก เอาล่ะ ถ้าฉันจำไม่ผิดด้านหลังนั่นเป็น ค่ายกักกัน แล้วมันมีปืน ฉันต้องการปืนสักกระบอก
I'm coming your way whether you like me or not.
เราเรียกปืนนั้นว่า ปืนประดับนะ เอาล่ะ นั่นเมื่อกี้เราอยู่ข้างนอก เราจะสาธิตกัน เราจะกด C มุดไปด้านหลัง แล้วก็ใช้อาวุธแทงหัว เอาล่ะทุกคนคงทำไปแล้ว มันเป็นวิธีที่ง่ายมากในการต่อสู้กับฝูงขนาดใหญ่ ที่ไล่เราเพื่อที่จะแดกหัว ใช่แล้วก็ตรงนี้ก็มีโอกาสได้ปืนเยอะเหมือนกัน เผื่อใคร อยากจะเสี่ยงโชคแต่ตรงติดตรงที่ว่ามันน่ารำคาญตรงที่เราต้อง ขึ้นบันไดนะ แต่ถ้าพวกนายอยากจะดูตูดก็เรื่องของพวกนายเลย โอเค เอาละขึ้นมาละ ใช่แล้วเกมนี้มันออนไลน์ได้ ทุกคนก็น่าจะรู้แหละว่าภาคแรกมันออนไลน์ไม่ได้ภาค2ก็เลยเปิดให้เล่นกับเพื่อน แต่ไม่ใช่ Open World แบบ เอ้ยเพื่อนไปเหนือเราไปใต้นะ ไม่ได้
Not exactly what I wanted, but it'll do.
มัน Open ให้เราแค่ว่า เอ๊ะ
That looks potentially drivable.
พูดว่าไงเดีย มันบังคับให้เราไปด้วยกันน่ะ ถ้าเป็นเกม Survival ทั่วไปคือ เอ้ยเดี๋ยวไปตรงนี้นะ แล้วเราก็ไปอีกทางเลย
We got survivors nearby. Think we should investigate?
ห่างกันเป็นกิโลก็ได้ แต่เกมนี้คือมันห่างกันไม่ได้ คือทุกคนต้อง อยู่ด้วยกัน อยู่กับ เพื่อนน่ะ
Okay, nothing more to see here.
นั่นแหละ แต่ข้อดีของเวลาเราไปเล่นกับเพื่อนคือถ้าเกิดว่า เราฟาร์มของจนเลเวลเรามันแบบ เรียกเลเวลไม่ได้ต้องเรียกว่า ฟาร์มของจนอ้วนน่ะ <laughs> ฟาร์มของแบบ เอ้ย กูนี่หน่วยรบพิเศษ จากประเทศมหาอำนาจเลย สภาพเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ บอกเลย อาวุธแน่นมาก แต่หน้าที่ของเรามีแค่เข้าไปช่วยยิงให้เพื่อนแค่นั้นแหละ หวัดดี มับ นี่แหละเทคนิค เราไม่ต้องซ่อมอาวุธ ถ้าเกิดว่าเราชอบอาวุธชนิด
Smells like blood.
นี้มากเราก็
Must be a plague heart nearby. Better watch out for plague zombies.
นะ ใช่คลิปนี้อาจจะได้เห็น การแชร์เทคนิคการ เรียกว่าไง
Plagues around, but we can't secure the place with a plague heart close by.
ทำลาย ไอ้ก้อนเลือด สีแดงตรงนั้น เราก็จะมาโชว์เทคนิค แต่ตอนนี้ขอปืนก่อน เพราะว่าปืนจำเป็นในการป้องกันตัว เอากระสุนมา จะให้ดีดเป็นเรกันอย่างนั้นเหรอ ฮัลโหล เรใช้นิ้วดีดกระสุนไม่ได้นี่แหละปืน นี่แหละ เห็นไหม มันมีช่องสำหรับใส่ปืนพก เอ๊ะ แต่เหมือนมันจะใส่ปืนหลักได้แค่กระบอกเดียวนะ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็น โอเค มันใส่ปืนหลักได้กระบอกเดียว แต่มันมีช่องใส่ปืนพกให้ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลชุดรอ ไม่โดน มาดิ ฮ่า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  ก็ไม่เท่าไร คิดว่านายก็เจ๋ง ดีนะ อยากได้รถว่ะ จำได้ว่ามันมีรถอยู่เนี่ย ปาดีดัมบะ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 ดา ฮัลโหล หวัดดีได้ข่าวว่าอยากได้ก้อนเลือดได้เลยเดี๋ยวฉันไป
Let's go. The safest way to collect samples is by killing plague zombies.
หามาให้ไม่ยากหรอก แต่ขอกลับ บ้านเอาของไปเก็บก่อนเนอะ
Best place to find them? Territory around a plague heart.
แล้วก็เราจะสั่งให้
Those things basically infect our whole environment.
สร้าง
It's nasty.
ป้อมปืนไม่ใช่เขาไม่ได้เรียกป้อมปืนเขาเรียกว่า
Only to get a bunch of samples.
โรงงาน ผลิตยุทโธปกรณ์ สวัส ด
Helping out like this is a good way to make friends.
ี สวัสดี ฮัลโหล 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 หลบ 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 นี่แหละ อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราโดนกระแทกแค่นิดเดียวเราก็ จะ
I can't keep this up.
ติดเชื้อ นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา ถ้าเรากด C ย้ำย้ำ เราก็จะกระชือปึ๊บ แล้วก็ชวายปั๊บ เอาละเมื่อเราวิ่งมาถึงขนาดนี้เราก็จะทำการ กิน แล้วเราก็จะวิ่งได้อย่าง รวดเร็ว ปุ๊บ เกมนี้เมื่อ เหนื่อยเราจะทำการกินอาหาร แล้วเราก็จะแข็งแรง โอเค เอาของเก็บ เราไม่ได้ใช้กระสุนเยอะขนาดนั้นนะ กระสุนน่ะ อยู่ในแมกกาซีนก็พอแล้ว <laughs> เราจะทำการสร้างระเบิดนี่เยอะๆ ชิบหายละ เรามี scrap ไม่พอ เราต้องมี scrap เยอะๆ เราต้องใช้ระเบิดอย่างน้อย ที่แนะนำเลยนะก็คือ 12 ลูก เผื่อ 12 ลูก แต่จริงๆประมาณ 9-10 ลูกก็ได้ละ ทำไมซอมบี้เยอะจังวะ สวัสดี นี่แน่ระเบิดหัว มาให้พี่ไขหัวสักทีดี เอ้ยมาดิ มาดิ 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 เอาละละ เดี๋ยวนะ ระเบิดอยู่ที่เราไหม ไม่ได้อยู่ โอเค
Sticking around here too long would not be smart.
วัน ไม่มันไม่ drop ก้อนเนื้อเลยอะ แต่ว่าเราต้องเข้าไปใกล้ๆ จำได้ว่ามันมีรถอยู่แถวนี้นะ แต่ว่ามันอยู่ไหนล่ะ แล้วฉันก็อยากได้ perk ลำกระบี่ เพราะมันเท่ perk ฟันขา หรือแม้แต่กระโดดฟัน แต่ถึงปกติจะใช้ท่านี้ก็เถอะ มันไม่ใช่ perk นะ แต่มันคือ skill play เอ๊ะ ฉันว่าเราควรจะ เทคนิคการยิงปืนฝึกฝนการ แปะหัว ไอ้เหี้ยไม่โดน ไม่โดน มานี่หนู ก็ไม่เท่าไหร่ มา นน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  โอเย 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 อ้าว ไอ้ยา ปกติมันอยู่ร้านนี้อ่ะ ปกติมันอยู่ร้านอาหารดิ แต่ทำไมมันไปอยู่ร้านปืนวะ แต่ช่างเถอะมันไม่ใช่งานหยาบ มันก็ ปกตินะ ใช่มันปกติแหละแต่ อู้ รถดี รถดี ไม่ใช่เครื่องปรุง แต่คือรถ ได้อยู่น้ำมันมี ขอรถเลยละกันนะนอน ย้ายไปฝั่งโน้น บัดตีเปิดประตู อ้าวโทษ เอ้ยมีคนอยากจะคุยกับพี่นะมาดิ มาคุยกับพี่เลยมาคุยกับพี่เลย ปุ๊บหลบ ไม่โดนโอ้ยแล้ววะ เมื่อกี้มีอาการบั๊กลงดินเล็กน้อยถึงปานกลางถ้าเกิดว่ามันมาเยอะเนี่ยเราจะใช้ เทคนิคกำแพงมหาปลัย ในการทำให้ซอมบี้ปีนกำแพงแล้วเราก็จะรอให้มันหกล้มอ่ะ
No luck in here.
ซอมบี้น่ะกล้ามเนื้อมันอ่อนแรง มันไม่เหมือนคนเราที่มีความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ
Oh, this again.
ของมันน่ะอ่อนแอเพราะงั้นไม่ต้องกลัว
Fabulous.
เอาล่ะเดี๋ยวพี่จะสอนเทคนิคการรับมือซอมบี้ฮัลโหลซอมบี้
Yeah, no, that's not a thing.
ฮัลโหลซอมบี้ซอมบี้ทั้งนี้ วิ่งมาเลยซอมบี้เราจะทำการปีนกำแพงว่าซอมบี้มันปีนตีกำแพงไม่ได้ มันก็จะปีนอ้าวไอ้เฮียนี่ไม่ล้ม แปลว่าอันนี้เป็นนักกีฬาเก่านักกีฬาซูโม่ โอเคแต่ละช่างมันเถอะ ลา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  มานี่ มานี่ตรงนี้ บริการถึงที่กระโดดลง นี่เวลาเราชวบเนี่ยชวบแล้วมันจะ ชะงักอ่ะ <laughs> พอเราชวบมันก็จะชะงัก ไอ้ใดก็มาแล้วก็ค้นของสักหน่อยนะคุยอาหารว่ะ เออดีดีดี หรือเปล่าวะ มันไม่ใช่เป้าหมายหลักเลย ว่าแต่เรามาตรงนี้ทำไมนะ อ๋อหาของ เราอยากได้รถ ใช่นี่รถเราได้รถแล้ว นั่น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  นี่แหละ โอเค เสร็จ quest พอดีเลย
This one's done.
เราจะเอาของไปส่งแล้วเราก็จะ
What's next?
ส่ง quest มันก็ความหมายเดียวกันนั่นแหละ เราส่ง quest แล้วเขาก็จะให้ของเรามา เอาล่ะนี่คือ quest เริ่มต้นที่ทุกคนที่
These plague samples? I can make something that'll cure blood plague if one of us gets infected.
เล่นก็จะ ต้อง มันจะให้น้ำมัน
We're happy to share the recipe if you need it.
เรา ไหนวะ อ๋อ อยู่ที่ หลัง
You might be okay after all.
อยากได้น้ำมัน
Do nothing I wouldn't do.
แต่นั้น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 
Are you listening? Because I have news for you. We need more beds before somebody gets really sick.
มันดี นี่คือความสนุกของเกมนี้
You got it.
ถังน้ำมันแต่มีน็อต แต่ไม่ใช่ว่าน็อตไม่ดี เพราะว่าเราก็อยากได้น็อตเอาไปทำระเบิดอยู่ สวัสดีครับพี่เติมน้ำมันครับ แป๊บนึงนะพี่นะ โอเคเต็มแล้ว เดี๋ยวผมขอผมเสร็จธุระตรงนี้ก่อน จุดรูทก็คือจุดรูท ในนี้น่าจะมี ไม่มีของให้เลย แย่จัง ก็ช่างมันเถอะ เอาละเราจะกลับบ้านละ ใช่ แล้วก็ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยอาจจะลืมนะว่า ที่บ้านเราเนี่ยมันมีค่าใช้จ่าย
Okay. Search around, but we can't secure the place with a plague heart close by.
อยู่ เขาเรียกว่าค่าใช้ จ่ายรายวัน วัน โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ
Only I had room for it.
มาดิ ว้าวว้าว ว้าว ว้าวไปโดน สักทีไหมล่ะสักทีไหมล่ะฮะ สักทีไหมน้องโอ๊ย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 เล่นเยอะไป ปุ๊บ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  ไอ้ไงหักหัวซะนี่ ตอนนี้ supply เรามันไม่พอ supply เรามันไม่พอ เอาของมาเก็บซะ
We could really use more materials, people.
แล้วเราก็จะ ทำการเปลี่ยนตัวละคร เอาตัวละครอื่นมาเล่น อะไรดี มันตัวนี้จะมีประเด็น มีประเด็น ไม่ใช่ คุยกับคนน่ะ
Hola, friend.
ปรับ character ตัวนี้เก็บของได้เยอะกว่า แต่ว่าไม่มีปืน โอเค ปืนน่ะ หาเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น โอเค ตอนนี้เราต้องการคือ ระเบิดเยอะๆเลย
Hey, we've been robbed. Stop that thief. Oh, I'm gonna bust
หนึ่ง
this.
สอง เท่าไหร่ละ ครบแล้วมั้ง โอเค เราได้ระเบิดแล้วใช่ไหมเราต้องไปจับโจรอีก จับโจรก็ไม่ยากหรอกแต่ไว้ก่อนได้มา กี่ลูกละ สอง เมื่อว่าเราคราฟระเบิดมาเกินดิ มี quest ให้ไปจับโจร แต่เราต้องไปคุยก่อน แต่ตอนนี้พี่อยากได้ปืน เอาล่ะ ตอนนี้ก็มาถึงหลักสูตรแบบรวบรัดของเราแล้ว นั่นคือการที่ว่าเราจะไปทำลายไอ้เจ้าก้อนเลือด เราจะไปทำลายไส้ติ่งกัน เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้มัน แต่บางคนอาจจะใช้มันเพื่อในการฟาร์ม แต่ว่าช่างมันเถอะ เอาล่ะ เทคนิคในการทำลายง่ายๆ นั่นก็คือทุกคนก็คงจะเห็นแล้วว่าเราเตรียมอะไรมาบ้าง นั่นก็คือระเบิดนั่นเอง เอาล่ะทุกท่าน เปิดประตู
Plague hearts must give off tremendous heat.
ทำการเลงแล้วก็ปาไปเลย ปาระเบิดรัวๆ แตก แตก แตกได้โปรด เรียบร้อย
No more Mr.
ภารกิจเสร็จสิ้น แล้วทุกคนอย่าเพิ่งเข้าไป
Plague Heart. Now we can finally get around to securing these
ทุกคนจะ สังเกตเห็นหมอกสีแดงนั่น มันจะลดเลือดตัวละครเราจนตาย
locations.
แล้วนั่นก็ไม่ work เท่าไหร่ ทุกคนก็คงไม่อยากโดนจนอันนี้หรอกใช่ไหม เอาล่ะ และนี่ก็คือร้านปืน ซึ่งแนะนำเลยว่าเคมเถอะมันดีนะ เพราะเราจะได้กระสุนปืนทุกครั้ง แล้วเราก็จะได้ ว้าวได้หมวก คนดูสิฉันได้หมวก
Well, that was loud.
เมื่อเราเคลียร์พื้นที่แล้วอากาศก็จะบริสุทธิ์ไอ้เหี้ยมีไอ้อ้วนแล้วก็มีฝูง แต่ฝูง monster อันแสนดุร้ายไม่เป็นปัญหาสำหรับฉัน เท่าไรอะไร ไอ้ของที่เราไม่สามารถเก็บ ใส่ตู้ได้ทันที นั่นนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้อง มีแต้มเอาไว้สำหรับเก็บ สำหรับเปิดเอาท์โพสต์ก็เพราะว่า ไอ้พวกของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะ ยัดเข้าไป เราจะได้ไม่ต้องแบบเอ้ยกลับบ้านเอ้ยกลับบ้าน อะไรวะเสียงอะไร วะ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  ไม้เจียหัวสิไม้พี่เจียหัวมาน้อง ไปเดี๋ยว กระสุนใส่กระบอกแบบนี้ มันต้องมีกระสุนติดกระเป๋า บอกแล้วว่ากระสุนปืนมันหาง่าย เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องปืนหรอก บอกแล้วใช่ไหมว่ากระสุนปืนมันหาง่ายนิดเดียวแค่นี้ก็มีปืนใช้ละ ปืนสุดเท่ เย้ อุปกรณ์แต่งปืนกระสุนช็อตกันกระสุนช็อตกันเยอะก็ใช้กระสุนช็อตกันไป
Nothing else to find here.
แต่ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยพกของเยอะอยู่แล้ว มันเกลื่อนน่ะ เอา ไป
Okay, this stuff is heavy.
ช็อตกัน เก็บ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  เก็บ เอาแล้วทุกคนก็คงจะได้เรียนรู้เทคนิค เอาล่ะ พอเก็บหมดมันก็จะแตก แล้วเราก็จะได้ที่ใส่กระสุนและจุดต่อไปที่เราต้องการก็คือ เขาเรียกมันว่าชิบหายละเผลออันนี้ไป ใส่กระสุนได้8นัดงั้นก็สำรองไว้8นัดก็ได้20นัด โอเคไปกันเถอะ วันนี้มีแค่นี้แหละเพราะงั้นก็ เพราะงั้นก็หมดแล้วไง หมดแล้ววันนี้หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว ถ้าจะมีก็แค่ไป ยีห้าแต่ว่าวันนี้ก็จบแล้วนะถ้างั้นก็ bye bye นะทุกคน เทคนิคสำหรับผู้เล่นใหม่ ถ้าแบบ ใครอยากหาเกมแบบ มีเกมซอมบี้ไหนบ้างนะ ที่เราสามารถอัปเกรดฐานได้ ตามของอัปเกรดฐานโดยที่แบบว่าเราไม่ต้องสร้างทุกอย่างเองอ่ะ ก็ ขอแนะนำเกมนี้เลยละกันนะ ส่วนชื่อก็เดี๋ยวแปะลิงก์เกมไว้ให้ละกัน เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ส่วนชื่อเกมก็อยู่ตรงชื่อคลิปอะไร โอเคได้ไม่มีอะไรแล้วก็ bye bye ละ bye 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 ถึงบ้านแล้ว bye bye จ้า เจอกันคลิปหน้าแล้ว บาย